สวัสดีครับผมราชจาก channel ninegunpla วันนี้ก็ยังอยู่ที่เซี่ยงไฮ้กันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะพามาเดินตึกของเล่นละกันที่หนึ่งในถนนอีสต์หนานจิงโรดนะครับ ใครอยากจะตามผมมาเนี่ยก็ให้มาลงที่สถานีอีสต์หนานจิงโรดแล้วก็มาลงทางออกหนึ่งนะ แล้วก็ออกจากทางออกเนี่ยเดินมาทางด้านซ้ายมือเดี๋ยวก็จะเจอตึกเห็นชัดๆแน่ๆก็คือจะเป็นตัว Tamashii Nation Store ที่ช่างไห่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาเดินเที่ยวดูแล้วกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ จากตะกี้ที่บอกไปนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมาจากทิศทางอื่นมาจากช่องทางอื่นก็ได้ ลองมองหาตึกที่ชื่อว่าโมเสสตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเป็นตึกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตึกของเล่นที่เราจะเดินเข้าไป หรือว่าเดินมาจากทางเดอะบันนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นช็อปเมกาเฮาส์ก่อนนะครับ แล้วก็ลองดูป้ายบิลบอร์ดหน้าตึกดีๆ ก็จะเป็นตึกที่มีรูปตัวการ์ตูนต่างๆ เยอะมากที่สุดแล้วนะครับ เป้าหมายแรกเลยนะครับกับการที่มาตึกที่ว่านี้นะครับ ก็อยากมาเดิน Tamashii Nation Store ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ซึ่งบริเวณรอบๆร้านก่อนที่เราจะเดินเข้าไปที่ตัวร้านเองเนี่ย มันก็จะมีส่วนการจัดแสดงต่างๆ ไว้เราชมนะครับ อย่างแรกที่เห็นเด่นๆเลยก็คือจะมีอุลตร้าแมนยืน act เท่ๆนะ แล้วก็จะมีลายกันดั้มงานสำเร็จนะครับ แทบจะผมคิดว่าน่าจะครบเลยนะตั้งแต่ลายกันดั้ม Universe เองที่เหมาะกับเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ที่อยากจะเริ่มเอ่อสะสมกันดั้มนะครับ ซึ่งเป็นงานสำเร็จที่พร้อมโชว์แกะออกมาก็คือพร้อมโชว์ได้เลยนะครับ มีตัวเอกหลากหลายตัวเลยให้เลือกเก็บนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกสักนิดนึงละกันก็คือจะเป็นลาย Robot Spirit นะครับ ก็เอ่อยังเป็นขนาด หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยสำหรับลายนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นวิธีการที่เขามี Part Effect มาเล่นกับตัวหุ่นด้วยนะทำให้การจัดท่าจัดทางต่างๆของตัวหุ่นที่อยู่ในลายนี้มันสามารถจัดให้มันดูมีเรื่องราวต่างๆตามการ์ตูนได้ อ่ะมาลองดูกันที่ลาย Metal Robot Spirit กันบ้างนะครับ ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่ในช่องมีรีวิวไปแล้วประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับ ก็เป็นลายที่มีโครงโลหะมาเป็นส่วนผสมและนะครับ แล้วก็รายละเอียดผมว่ามันเป็นแบบน้องๆ Metal Build ก็ว่าได้ แล้วก็อาจจะเหมาะกับผู้ใหญ่ที่เริ่มมีbudget สักนิดนึง แต่ยังมีพื้นที่จัดเก็บจำกัดอยู่ เพราะว่าหุ่นมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ อยู่นะครับ ขนาดนะ แล้วก็ถ้ามีพื้นที่จัดเก็บมากขึ้นคุณลองมาดูอย่างลาย ซี เอฟ เอฟ ก็ได้นะครับ ในช่องก็มีรีวิวไปแล้วหลากหลายตัวเลย โดยเฉพาะพวกตระกูลซาคุตั้งแต่พวก สาม ดาวดำซาคุ วันซาคุ ทู นะครับ ก็ลองดูกันได้นะ สวยไม่สวยคุณลองดูจากวิงตัวนี้ดูก็ได้ แล้วก็มาที่พี่รองของลายนี้นะครับ ก็คือจะเป็น Metal Build แล้วกันนะ คงไม่ต้องพูดให้ยากหรือพูดให้ยาวแล้วกันว่า ลาย Metal Build ดีไม่ดียังไงนะผมว่าใครหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อของลายนี้มาพอสมควรแล้วแหละ แล้วก็ที่สุดณเวลานี้ก็คือจะเป็นอย่าง Metal Structure นะครับ ก็มีออกมาแล้วอย่างนูที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอย่างตัว ซาซาบิที่ออกมาแล้วก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่เป็นที่สุดของงานสำเร็จของบันไดแล้วตอนนี้ อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเฉยๆนะครับสำหรับคนที่ชอบงานสำเร็จนะในตระกูลกันดั้มนะครับ ทีนี้ถ้าคุณลองเดินเข้าไปในร้านนะ คุณจะเห็นตู้โชว์ไอ้มดแดงเนี่ยที่เขาแยกตามปีต่างๆนะครับ อาจจะบอกไม่ได้ว่าเฮ้ยปีมันตรงกับไอ้มดแดงตัวนั้นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือว่าบอกไม่ได้ว่าเฮ้ยไอ้มดแดงตัวนี้มันชื่ออะไร แต่ผมชอบวิธีการจัดแสดงแบบนี้มากๆนะครับ ที่แบบ ผมจะใช้คำพูดว่าอะไร สวยแต่เก๋เรียบแต่เท่อย่างนี้ละกันที่ เออมันดูดีจัดแล้วมันดูแบบทำงาน ผมใช้คำนี้ว่าจัดตู้โชว์แล้วมันดูทำงานนี้ละกันอ่ะมาที่ตู้ถัดไปกันบ้างนะครับ ก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่สำหรับแฟนกันดั้มน่าจะชอบนะ เพราะว่าเป็นตู้สำหรับงานสำเร็จล้วนๆเลย ซึ่ง บอกได้เลยว่ามีบางตัวแล้วกันที่ผมดูแล้วผมยังไม่รู้จักเลยว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ หรือว่าจำ ได้แต่หน้าแต่จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็มีอีกหลากหลายตัวเลยที่ถ้าคุณอยากรู้นะว่ามีหุ่นตัวไหนกันบ้างในจักรวาลกันดั้มนะ คุณอาจจะมาเจอในตู้นี้ที่ว่า เออ ตัวนี้มันชื่ออะไร มันมาจากภาคไหน ทำไมเรายังไม่เคยดู มันโผล่มาตอนไหนวะ อ่ะ คุณลองมาเดินดูกันได้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกตู้โชว์หนึ่งที่คนชอบกันดั้ม แค่มาเดินดูก็น่าจะฟินแล้ว มาลองดูที่ตู้ถัดมานะครับ สำหรับคนที่ชอบดราก้อนบอลนะ ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมคนที่เขาชอบดราก้อนบอลแล้วเขาอยากจะเก็บงานจุดขยับนะ เขามักสะสมลายอย่างฟิกูอาร์ตกันนะ เพราะบอกเลยเลยว่ารายละเอียดมันดีงามพระรามแปดมากจริงนะครับ สวยแล้วก็ออกมาเยอะมากมายหลากหลายตัวให้เก็บสะสมกันนะ มาที่ตู้ Metal Robot Spirit Freedom กับ Justice Gundam Real Driver ชุดนี้กันนะครับ ก็ผมไม่เคยเห็นของจริงครั้งแรกนะ ที่ที่เซี่ยงไฮ้เลยนะ แล้วก็ผมคิดว่าถ้าใครชอบก็คงชอบไปเลย ใครที่ไม่ชอบก็คงไม่ชอบไปเลยสำหรับงานสำเร็จชุดนี้นะครับ ในขณะที่ผมกำลังสนใจกับไซส์กันดั้ม Metal Build ตัวนี้นะครับ อยู่ดีๆผมก็ได้ยินเสียงเรียกจาก แฟนผมนะครับ อ่ะ ลองไปฟังกันดูดีกว่าว่าเขาสนใจ
น่ารักดี มีมิกกี้เมาส์มีนาฬิกา
มันคือ
มันคืออะไรวะดิสนีย์หนึ่งร้อย year
หุ่นอะไรไม่รู้แต่เป็น ครบรอบหนึ่งร้อยปี
อ๋อ ของดิสนีย์ Mickey and Friends อ๋อ นี่ไง มันแบบว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่าง
ระหว่าง
เออ หมา มินิเมาส์หมาไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
หมาชื่ออะไรนะ
อ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่น
อ่า
เออ แล้วก็แบบมิกกี้เมาส์ มินิเมาส์ อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้น่าจะเป็นตัวหมาอะไร เจฟฟี่ป่ะจะไม่ผิดตัวเนี้ย
อ่าใช่ใช่หูยาวๆปากยื่นๆหน่อย
เออเออ แล้วก็มีบ้านน่ารักมากเลยอะตัวเนี้ย เออเหมาะกับผู้หญิง
อ่าราคาเท่าไหร่คะราคาที่เหมาะกับผู้หญิงราคาเท่าไหร่คะ
ที่ เบาๆสองพันสี่ร้อยสามสิบหยวน
สองพันสี่ร้อยสามสิบหยวน
สามสิบ เฮ้ยแต่มันน่ารักดีนะ
ก็หมื่นกว่าบาทแหละอ่ะ
เฮ้ยมันน่ารักดี เออเนี่ย
เอาไหมคะ
อะไรนะ
เอาไหมคะ
ถ้าซื้อให้ก็เอาแต่ไม่เอาไม่รู้ไม่ต่อยังไง
ฉลาดตอบซะด้วยนะครับก็ถ้าซื้อให้ก็เอานะครับถ้าใครพาแฟนหรือคนรู้ใจไปด้วยเนี่ยก็เวลาเขาหยิบจับอะไรก็ลองคุยกับเขาบ้างนะครับเขาจะได้ไม่เหงานะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยเวลาที่คุณมาที่ Tamashii Nation Store ที่เนี่ยนะครับถ้าคุณใจไม่แข็งพอเนี่ยผมว่าคุณอาจจะเดินถือถุงอะไปสักใบสองใบแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้เพราะว่าสินค้าที่นี่มีให้เลือกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานพวก Figuarts จุดขยับต่างๆหรืองานสำเร็จต่างๆที่มีให้เลือกดูกันเยอะมากจริงๆนะแล้วก็ถ้าใครตั้งใจจะมาซื้อของนะครับผมมีรายละเอียดสิ่งที่คุณต้องเตรียมมาดังนี้นะครับอ่ะกันนิดนึงแล้วกันก็ของที่นี่นะโดยราคาโดยเฉลี่ยนะครับก็ถามว่าถูกหรือแพงกว่าที่ไทยผมก็คิดว่าเอ่อราคาอยู่กลางๆจนถึงค่อนข้างแพงแล้วกันก็ขึ้นอยู่กับเรทค่าเงินนะครับก็ลองดูตัวอย่างอย่าง Metal Build วันนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็น Roentgen Pack เอ้ย Roentgen Launcher Pack นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบหยวนนะอ่าประมาณนี้ก็คูณเป็นเงินไทยก็ลองเอาห้าหรือหกบาทคูณเข้าไปนะครับก็ราคาก็ไม่ได้ถูกเอ่อเท่าไหร่แต่ว่าลองดูดีๆแล้วกันแล้วก็อันนี้อันนึงแล้วกันจะเป็นอย่างของ Sniper Pack นะครับก็จะเป็น part เสริมเหมือนกันของ Metal Build แล้วกันก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบหยวนนะอ่าโอเคงั้นลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันว่าคุณจะมาซื้อของที่นี่หรือเปล่านะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยถ้าคุณตั้งใจว่าคุณจะมาซื้อสิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือหนึ่งคุณต้องมีแอป Alipay เนาะสองก็คือมี True Money Wallet นะครับแล้วก็เอ่อดีที่สุดผมว่าจะแลกเงินสดมาเผื่อไว้บ้างก็ได้นะแม้ว่าภาพรวมที่ช่างไห่โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นพวกแอปพลิเคชันในการจ่ายเงินซะมากกว่าแต่ว่าถ้ามาที่เนี่ยใช้เงินสดก็คือว่าใช้เงินสดจ่ายได้เลยแต่ถ้าคุณไปใช้พวก Alipay อะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีค่าชาร์จเนาะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณจ่ายมากกว่าสองร้อยหยวนต่อหนึ่ง transaction นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับใกล้ๆกันกับ Tamashii Nation Store ที่นี่จะมี Official Shop ของ Mega House ด้วยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำงานเอ่อพวก figure ออกมาได้สวยมากๆนะครับแล้วก็ เอ่อมีหลากหลายสเกลหลากหลายลายเลยแหละที่ให้คุณได้ลองเลือกสะสมกันดูนะครับส่วนบรรยากาศในร้านเองเนี่ยช็อปเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเท่ากับตัว Tamashii Nation Store นะครับแต่ก็มีสินค้าจากการ์ตูนหลากหลายเรื่องแล้วกันมา display ให้คุณได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวอสึระดะนะครับก็เป็นการ์ตูนยุคตอนที่ผมเด็กๆดิจิมอนเองนะครับก็มีหลากหลายตัวให้ลองเลือกดูกันได้แล้วก็จะเป็นอย่างพวก One Piece นะครับก็มีลูฟี่มีโซโลนะครับผมว่าคนที่ชอบ One Piece ต้องรู้จักอยู่แล้วแหละแล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือจะเป็นพวกเอ่อกันดั้ม character นะครับจากในจักรวาล ยู ซี ของกันดั้มเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างอามูโรซิโรโค กิเลนเองแล้วก็น่าจะเป็นงานทำตัวละครกันดั้มที่ผมมองว่าสวยแล้วก็ดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับที่นี่นะครับจะมีทั้งหมดหกชั้นแล้วก็มีชั้นใต้ดินอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับก็ในแต่ละชั้นเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าแต่ละชั้นเนี่ยจะเน้นขายของอะไรกันบ้างอันนี้ผมลองเดินขึ้นมาที่ชั้นสองผมอาจจะไม่ได้พาชมให้ครบทุกชั้นนะครับแต่ว่า เอ่อวันที่ผมไปผมคิดว่าคนก็ไม่น้อยนะแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นว่าเดินกันยั้วเยี้ยนะครับก็เดินกันสบายๆแล้วกันแล้วก็ชั้นสองที่ผมลองมาเดินเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่ขายกล่องสุ่มขายของเล่นในรูปแบบต่างๆอ่าซึ่งเราสามารถเดินดูได้นะครับผมคิดว่าถ้าใครมาอยู่ที่ตึกเนี้ยในหนึ่งวันเนี่ยผมคิดว่าคุณน่าต้องใช้เวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงคุณก็เสียเวลาอยู่กับที่นี่ได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นตู้แบบิกแล้วกันเอ่อผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วแบบิกเนี่ยคนไทยนิยมเล่นกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ผมก็มองว่ามันก็เป็นสินค้าที่ค่อนข้างมีราคาสูงโดยเฉพาะขนาดที่ผมกำลังดูอยู่ที่ว่านี้นะครับอ่าแล้วก็ไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นตัวร้านราเมงของนารูโตะนะครับชื่ออิจิรากุราเมงถ้าใครดูการ์ตูนเรื่องนารูโตะผมว่าต้องคุ้นร้านราเมงร้านนี้ที่นารูโตะมักมากินบ่อยๆนะครับอ่าอันนี้จะเป็นภาพด้านหน้าอีกส่วนหนึ่งละกันซึ่งน่าจะเหมือนกับหน้าร้านนารูโตะที่เราเห็นในการ์ตูนมากที่สุดไหนๆก็มาถึงที่แล้วนะครับผมก็เป็นแฟนนารูโตะก็อยากจะตั้งใจลองชิมบะหมี่เขาดูแล้วกันแล้วก็ณวันที่ผมไปเองเนี่ยผมก็เห็นน้องๆเขาแต่งคอสเพลย์มากินกันในร้านนะครับก็มีคนแต่งเป็นนารูโตะคาคาชิซากุระแล้วก็ถ้าใครมาเดินห้างที่เนี่ยคุณจะเห็นว่ามีคนที่แต่งคอสเพลย์มาเดินเที่ยวห้างที่เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะส่วนหน้าร้านเองนะครับเขาก็จะมีพวกสินค้า merchandise ต่างๆเนี่ยมาวางจำหน่ายด้วยเหมือนกันนี่จะเป็นเลโก้นะครับวันที่ผมเห็นมีแค่สองแบบนะแล้วก็มีพวกที่รองแก้วเป็นลายของกลุ่มแสงอุษานะครับแล้วก็มีพวกพวงกุญแจใครสนใจก็ลองยืนดูลองเลือกซื้อกันก่อนได้ส่วนวิธีการสั่งอาหารเขาจะเป็นการสั่งผ่านแอปพลิเคชันนะครับก็ เป็นเมนูแบบภาษาจีนอาจจะดูสั่งยากนิดนึง แล้วก็มีเมนูตามตัวละครแล้วกันให้เราลองเลือกสั่งกันได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็คือขอเมนูที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นกระดาษเอานะ วันที่ผมไปผมลองสั่งเป็นเซตเมนูแบบนี้นะครับ เพื่ออยากจะได้ของแถมว่ากันตามตรงเหมือนเราเข้าแมคโดนัลด์แล้วเราสั่งชุด Happy Meal นะครับ ส่วนหน้าตาของอาหารที่ได้ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ก็ถามว่าหน้าตาดีไหมหน้าตาดีใช้ได้รสชาติถือว่าโอเคเลย แต่ก็เซตนี้ราคาเป็นเงินไทยก็ประมาณพันนิดๆนะครับ ก็อาจจะแพงสักนิดนึง ส่วนบรรยากาศในร้านผมอาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะครับ เก็บเป็นภาพมาให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ก็มีวอลเปเปอร์นารูโตะนะครับ แล้วก็ตาประจำหมู่บ้าน อ่า ประจำแคว้นแต่ละแคว้น อ่า ประมาณนี้นะ โอเค เราลองมาเดินดูที่ชั้นใต้ดินกันบ้างนะครับ แนะนำว่าอยากให้ลงมานะ สำหรับผมแล้วกันนะ มีทั้งหมด หก ชั้นนะครับ แล้วก็มีชั้นใต้ดินชั้นหนึ่ง ผมคิดว่าถ้าไม่นับชั้นหนึ่งที่ผมพาดู Tamashii Nation Store นะครับ ก็อยากให้ลงมาที่ชั้นใต้ดินอย่างนี้แหละ ผมว่ามันดูมีอะไรน่าสนใจดีนะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ชั้นล่างเนี่ย ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงได้แหละนะครับ ซึ่งชั้นล่างเองนะครับ เขาก็จะมีพวก เอ่อ ร้านขายกล่องสุ่มนะ มีคาเฟ่เล็กๆด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ มีร้านกดกาชาปองนะ ร้านขายการ์ดก็มีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่เขาขายพวกกล่องสุ่มนะครับ ของกระจุกกระจิก น่ารักน่ารัก อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนที่ปั่นกาชาปองนะครับ ผมเห็นเนี่ยราคาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ หยวนถึง สามสิบห้า หยวนนะครับ ก็ลองเอาเงินไทยคูณหกไปเลยก็ได้นะครับ แต่ที่ถูกสุดผมเห็นประมาณ ยี่สิบ หยวนนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อสังเกตของผมเองนะครับ ผมลองเดินดูร้านกล่องสุ่มหลายๆร้านเนี่ย ผมคิดว่ากล่องสุ่มชินจังเนี่ยมีเยอะ มีหลายแบบด้วยนะครับ อันนึงที่ผมสนใจมากๆเลยก็คือเหมือนที่ ที่บีบมืออะเป็นรูปหัวชินจัง มันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มน่ารักดีนะครับ อันนี้ก็สุ่มละ ยี่สิบสี่ หยวนนะครับ ก็เนี่ยจะซื้อไม่ซื้อดีนะครับ ก็ลองบีบๆเล่นๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็รู้สึกว่าพลาด ไม่แน่ใจว่าที่บ้านเราอย่างที่เมกาพลาซ่ามีไหมนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวจะลองไปซื้อมาไว้สักอันนึงนะ ใกล้ๆกันเองนะครับ เขาจะมีร้านขายการ์ดด้วยนะครับ ก็เป็นร้านไม่เล็กไม่ใหญ่ละกัน แต่ว่ามีของให้เลือกเยอะอยู่นะครับ การ์ดบางอย่างผมอาจจะงงเหมือนกัน เอ้ย บางอย่างนะมันก็มีเป็นการ์ดได้ด้วยเว้ย อย่างพวก Spy Family นะครับ ก็มีการ์ดให้เลือกเหมือนกันนะ หรือว่าอย่างพวกนารูโตะอะไรเงี้ย ก็มีการ์ดด้วยเหมือนกัน อ่า ก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ช่ำชองเรื่องการ์ดนะครับ ใครชอบเรื่องการ์ดก็มาแนะนำให้ผมดูได้นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปอีกนะครับ ก็จะเป็นอภิมหาโซนตู้คีบละกัน ซึ่ง มีผมว่ามีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ตู้ได้นะครับ ก็ใครเป็นเซียนตู้คีบอ่ะอยู่ที่ไทยลองคีบกันไปเยอะแล้วนะครับ ลองมาคีบกันที่นี่ดูก็ได้นะครับอ่ะมีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เลยว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ ถ้ามีสาวๆมาด้วยลองสุ่มคีบสักตู้หนึ่งก็ได้นะอ่ะโอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับการพาเที่ยวชมดูคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับคนที่จะมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้นะแล้วก็อยากจะมาหาที่ซื้อของเล่นตึกของเล่นที่คล้ายกับเมกาพลาซ่าบ้านเราก็ลองมาดูที่ตึกนี้กันได้นะครับ ก็มาง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็เหมือนเดิมย้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่าให้คุณมาลงที่สถานี East Nanjing Road นะครับก็ขึ้นมาทางออกหนึ่งก็ออกมาทางซ้ายมือเดี๋ยวคุณก็จะเจอตึกเลยนะครับจริงๆแล้วที่เนี่ยตึกที่ขายของเล่นหรือร้านที่ขายของเล่นน่ะมันจริงมันมีกระจายอยู่ทั่วไปแล้วกันผู้หญิงอาจจะชอบอย่างร้านป๊อปมาร์ทก็ได้ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ตรงหัวมุมใกล้ๆกันกับตึกที่ว่านี้เลยก็ลองเดินดูได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวและอยากจะซื้อของเล่นนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิป vlog ตัวต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ